ระยะนี้ค่าฝุ่น PM สองจุดห้า หลายพื้นที่ของไทยปรับตัวสูงขึ้น เนื่องจากสภาพอากาศแปรปรวน รวมถึงจุดความร้อนหรือฮอตสปอตจำนวนมากจากประเทศเพื่อนบ้าน และการเกิดไฟป่าในประเทศหลายพื้นที่ โดยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้สั่งการให้ทุกจังหวัด ยกระดับมาตรการควบคุมฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า โดยเฉพาะที่มีสาเหตุมาจากการเผาป่า เผาวัสดุทางการเกษตร หลังพบว่ายังคงมีการลักลอบเผาอย่างต่อเนื่อง จึงให้แต่ละพื้นที่เข้าไปทำความเข้าใจ และขอความร่วมมือจากประชาชน ส่วนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร อาจต้องขอความร่วมมือให้มีการทำงานที่บ้าน หรือ work from home เพื่อลดปัญหาฝุ่นจากการใช้ยานพาหนะในการเดินทาง
ได้ยกระดับในการที่จะควบคุมเรื่องของ PM สองจุดห้า เช่นนะครับในเรื่องของการเผาในที่โล่งเนี่ยก็จะต้องกวดขันยิ่งขึ้นในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นที่ป่าหรือที่ไรนาในเรื่องของพวกโรงงานอุตสาหกรรมที่ต้องไปเข้มข้นในการที่จะตรวจรวมทั้งในเรื่องการก่อสร้างการใช้ยานพาหนะซึ่งอาจจะเป็นเรื่องยากในเรื่องนี้นะครับอย่างไรก็ตามก็ให้พิจารณาว่าถ้าที่ใดมันมี PM สองจุดห้า มากอาจต้องมีมาตรการควบคุมในเรื่องการใช้ยานพาหนะแต่ละพื้นที่ได้เรียนผู้ว่าแต่ละจังหวัดให้ยกระดับ
ขณะที่นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศกรมควบคุมมลพิษได้แจ้งช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้สถานการณ์ฝุ่นในพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลและจังหวัดในภาคเหนือจะเริ่มดีขึ้นคาดว่าเมื่อเข้าสู่ฤดูร้อนเต็มรูปแบบปัญหาจะคลี่คลายแต่ช่วงนี้กรมฝนหลวงและการบินเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ออกปฏิบัติการฝนหลวงตามสถานการณ์ของสภาพอากาศเพื่อบรรเทาปัญหาหมอกควันจากไฟป่ารวมถึงการเติมน้ำต้นทุนในอ่างเก็บน้ำและเขื่อนต่างๆโดยมีแผนดำเนินการถึงเดือนกันยายนนี้
สิ่งที่มาควบคู่กับฤดูร้อนก็คือปัญหาน้ำแล้งและไฟป่า ซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรก็ได้มอบกรอบแนวทางการปฏิบัติการฝนหลวงให้มีความยืดหยุ่นปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ของสภาพอากาศและความต้องการน้ำของแต่ละพื้นที่ ณ ขณะนี้ทางกรมฝนหลวงมีอากาศยานทั้งหมด สามสิบ ลำ ทีนี้นอกจากแก้ปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า และหมอกควันแล้ว ปัญหาภัยแล้ง แนวทางการแก้ไขก็คือการเติมน้ำต้นทุนให้กับอ่างเก็บน้ำและเขื่อนต่างๆของประเทศก็จะเป็นแผนดำเนินการยาวไปถึงกันยายนปีนี้ค่ะ
อย่างไรก็ตามต้นตอของปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า ส่วนหนึ่งมาจากการเผาป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเตือนห้ามเผาป่าทั้งในเขตอุทยานวนอุทยานสวนพฤกษศาสตร์สวนรุกขชาติหากพบมีโทษจำคุก สี่ถึงยี่สิบ ปีหรือปรับ สี่แสน ถึง สองล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับหากพบเหตุเผาป่าสามารถแจ้งเบาะแสได้ทางสายด่วน หนึ่งสามหกสอง มาริชโยรายงาน